สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZeeter ครับคุณอยู่ในช่วงในกล่องนี้มันคืออะไรภาคที่ห้านะครับมาดูกันว่าในสองกล่องนี้มันคืออะไรนะครับมา มาดูกล่องแรกกล่องเล็กกล่องเล็กนะครับ นี่กล่องเล็กเรียกว่ากล่องเล็กมันคืออะไรนะครับ กล่องเล็กมันคืออะไร อ่าเล็กมันคืออะไร ในกล่องเล็กมัน คืออะไร กล่องเล็กมันคืออะไร อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาเป็นซองแบบนี้มันคือ ชุดเซ็ตคอกครับนี่ชุดเซ็ตคอกนะครับนี่ นี่ นี่อย่างแรก นะ ก็ใช้มีดที่หนีบผม หยิบออกมานะครับเพราะว่าคอกมันเบาบางมากครับ คอกมันเบาบาง นี่ นี่แบบ นี่ นี่เซ็ตคอกครับ นี่คอก นี่ อีกซองครับ หยิบไว้กัน บันได บันไดครับ บันได กล้วย ไม่ได้ด่านะ กล่อง กล่องเครื่องมือ นี่กู กล้วยชุดเดินสายไฟ เดินสาย และอย่างสุดท้ายคือกล้วย ไหนก็หยิบออกมาก่อน หยิบออกมาก่อนนี่ หยิบออกมาก่อนนี่ หยิบออกมาก่อน หยิบออกมาก่อนกล้วย มาดูกล่องที่สองนะครับไปกล่องแรกดูกล่องที่สอง เอา คืออะอะไรเนี่ย อืม ดูกล่องที่สอง ที่สองเป็นทำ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  มันคืออะไร มันคืออะไร ทำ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  นี่ อู้ ส่องดูสิครับ อีซูดีแม็กสีขาวอุ้ย limited นะ นี่ไปแย่งมาทันนะครับเนี่ย อุ้ย บางคนจำตัวพาเลน อี พี ที่แปดได้ไหมครับ แกะ คันสีนี้ไปครับคันสีน้ำเงินนี่ นี่มาแกะเปิดคันนี้ครับคันสีขาวอุ้ย ยังแกะมาครบแล้วนะครับสำหรับเซต อีซูซุดีแม็กล้อยางสามสีนี่ ครบเลยนะอีซูซุดีแม็กล้อยางสามสี แล้วคันนี้คันสุดท้ายปิดจ็อบนี่ นี่ เป็น
Next time, won't you sing with
นี่ ที่คุณเห็นนะครับคุณ นี่ครับถ้าที่คุณเห็น ก็จะมี แกะมาดูเลยนะครับเนาะ
L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
มามาแกะกันเลยนะครับได้คัตเตอร์มาแล้วนี่ แกะกันเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
อืม อ่า อุ้ยแกะออกมาเร็วนี่ อืม อุ้ย เรามาใส่เลยนะครับหลังจากนี้ก็นี่ ตามด้วยบันได นี่ตามด้วยบันได ไม่บันได บันได ตามด้วยบันได ตามด้วยบันได แล้วก็กล้วย กล้วย เอาไปเลย อืม นี่ไง ชุดเดือสายไฟ ชุดเดินสายไฟ ไป ปึ๊บ กล้วย ใส่ลงไป บด กล้วยเดินใส่ลงไป กล่องใส่กล่องอุปกรณ์ ใส่เข้าไป นี่ กล้วยและกล้วยสุดท้าย ใส่ไปนี่ เป็นไงครับ ไปดูใกล้ โอ้ยหมุนหมุน เป็นไงล่ะครับ ครับ นี่ของที่ผมแกะไปในวันนี้ ชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมเพิ่งเก็บ แล้วประกอบใหม่ก่อน เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ย อืม บ๊ายบายสวัสดีครับ